ว้ายิ้มด้วยลูกโอ้ยยิ้มยิ้มยิ้มนี่เลยเขายิ้มกันอย่างนี้เหรอ เออเขายิ้มอย่างนี้เหรอ เออ เออ หิวไหมหิวไหม ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะเขายิ้มอ่ะเอาไม่เคยเห็นยิ้มเมื่อกี้นี่เห็นหมายิ้มหรือยังนี่หมายิ้มเอามาที่ละหันหน้ามาที่ละเออยิ้มดีดี เออ <laughs> เข้ากล้องเลยวะ
ยิ้มวะ
ยิ้มแล้วเออยิ้มเหมือน
โอ้บอกว่า
เออ
ไอ้พงเฟซว่าหันกันตำบักคุ้งตำบักนั่น
เออ
เอามือออกตัว
เพื่อนนะเบิ้งกล้องเบิ้งกล้อง
เสียเสียเบิ่งฟังเร็ว
เออเบิ้งกล้องโอ้ยยิ้มยิ้มเหมือน เออนี่เลยหมายิ้มเขาว่าหมายิ้ม เออโอเคทำนี่ละ
หมายิ้มอันนี้อันนี้เขาว่าหมานุ่มห้าว
หมาน้ำหาว เออแนมหนามึงเห็นกูยังสี่วะ
มันลูกเปียดมันลูกเปียด
อยากอายเขาแต่
ใหญ่ยังไงเถอะโซ่นมยังไงโซ่นมยังไง
เอ อ พ่นพ่นพ่นลูกมันหุ่นแลนไล่กันนู่นสามตัวหุ่น
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
พ่นกำลังหาว
เว้ยตั้งบนตั้ง
เออพ่นพ่นลูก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 
สอง
สามตัว
อ่ายิ้มยิ้ม
เออเอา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 กัดกันแล้วกัดกันแล้ว
เออแม่มัน
กัดกันแล้วแม่แม่มาหาเออกัดแม่อีก เออ ครับครับครับ
มัน
แกนี่ละเอามุนอุ้ยปุ้ยเลยว่าวันนี้
หมากัด